มันล้นมันล้น มันล้นถาดค่ะ อืมมันหล่นค่ะพี่น้องมึงติล่ะแซ่บแซ่บมีจังหัวใหญ่ๆได้น้องสาวเวิงมึงติล่ะลูกอืมจังหัวใหญ่ๆเลยพูดน่ะก็โดอยู่บน <laughs> แซ่บหลายค่ะสะระแหน่สะระแหน่พี่น้องหอมอร่อยดับกลิ่น ดับกลิ่นคาวของหอยเราได้ค่ะ มันจะมีมิ้นท์นะคะสำหรับสะระแหน่เนาะจะมีมิ้นท์ในตัวค่ะโอ้ยมันแซ่บแต่เนาะพี่น้องเออมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ <laughs> แซ่บตรงที่หัวใหญ่นี่ล่ะก็นะ <laughs> น้องวึงว่าแซ่บตรงที่หัวใหญ่ว่าสันว่านี่ยาวๆแบบนี้ก็แซ่บได้น้องวึงเบิ่งติล่ะบื้ยอันนี้ยายเล็กบ่ได้ตำใส่เนาะมันหล่นโคกค่ะ นี่ เอามากินแกล้มก็ได้ค่ะพี่น้อง อืมโอ้ยมื้อนี้ยายเล็กใส่เผ็ดแน่เนาะค่ะเนาะอยากซวงค่ะ เพราะว่าบ่ได้นอนเมื่อคืนค่ะเมื่อคืนเนี่ยอืมอืมค่ะผักขาอ่อนอ่อนเด้อพี่น้องส้มตำนี่ถ้าได้ผักขาแบบนี้ จะอร่อยมากมันเข้ากันค่ะพี่น้อง อืม เป็นยอดจริงๆของนางแบบนี้นะคะ ยอดของผักขาจริงๆอ่อนๆแบบนี้เลยค่ะ อืม นี่ เด่นมาบ่ได้เอาทิ้งเลยค่ะพี่น้องเอามาเมิดเลย อืม อยู่หลังบ้านยายเล็กยังหลายนะคะผักขา นี่เลย นี่เลยค่ะพี่น้องโอ้ยอืมอร่อยนี่หัวนี่ก็ใหญ่ค่ะน้องเวืองหัวนี่ก็ใหญ่ค่ะใหญ่แห้ง <laughs> อืมน้ำร้อนค่ะพี่น้อง น้ำเจิงนองค่ะอืมอร่อยยายแดงหัวควนน้องวึงจนน้ำตาแตกค่ะ <laughs> น้องบึงว่า ใหญ่ยาวมาทางนี้เด้อน้องบึงว่า <laughs> อันนี้ยาวค่ะน้องบึงนี่อันนี้ยาวอืม อืม ใหญ่ยาวมาทางพี่เด้อน้องบึงว่า <laughs> อืม เกือบลงคอค่ะพี่น้อง เกือบลงคอเกือบลงคอมันยาวมาก เกือบติดคอค่ะน้องบึงมันยาวหลาย อืม โอ้ยแสบแสบ แสบแห้งค่ะพี่น้องแสบแห้งแสบแห้ง อืม อันนี้ไงน้องบึงน้องบึง นี่ไงเห็นป่ะเนี่ยอืม <laughs> ใหญ่อีหลีได้น้องบึงแน่มึงนี่ พุ่นน่ะ บุ้ย บักใหญ่เลยพ่อบาซ้ำนี่ อืมอร่อย ใหญ่ๆนี่อร่อยนะคะเนื้อเนื้อค่ะแซ่บ แซ่บค่ะน้องบึงแซ่บค่ะ หอยใหญ่ค่ะหอยใหญ่ค่ะ ว่ามันหยังใหญ่เด้น้องบึงอย่าขึ้นลึกเด้อ หอยใหญ่หอยใหญ่ อืม อืม มันจะหนึบๆอร่อยมาก อืม ครับ